สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมากับปอกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็น favorite video ประจำเดือน August หรือว่าเดือนสิงหาคมใช่ป่ะสิงหาว่าเออสิงหา เอาจริงปอท่องเดือนไม่เป็นนะอย่าไปบอกใคร ปอไม่เคยทำวิดีโอ favorite มาก่อน แต่หลังจากนี้ไปปอก็จะพยายามทำวิดีโอ favorite ออกมาทุกเดือนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้โชว์เพื่อนๆว่าเออเดือนที่ผ่านมาปอใช้อะไรไปบ้างแล้วปอชอบอะไรบ้างเนาะแต่คือวิดีโอ favorites ของปอเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแต่เครื่องสำอางมันจะเป็นแบบว่าเทคโนโลยี makeup แฟชั่นไลฟ์สไตล์คือแบบทุกอย่างเลยในชีวิตปอที่ปอชอบนะปอก็จะมาโชว์เพื่อนๆดูกันไม่ได้จะเป็นแค่เครื่องสำอางอย่างเดียวเนาะแล้ววันนี้ปอก็อยากจะมาอัปเดต ชีวิตของปอให้เพื่อนๆฟังด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกันมานานนะและจากที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่า feel ของวิดีโอหรือว่า background หรือว่าอะไรมันเปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะคือตอนนี้ปอก็อยู่ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียแล้วนะคะย้ายมาจากเวลลิงตันนิวซีแลนด์นะตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาแล้วก็คือตั้งแต่ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วแหละ และนั่นคือเหตุผลที่ปอไม่ได้ทำวิดีโอออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้นะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าใครเคยย้ายประเทศก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันก็เรื่องใหญ่นะคือแบบว่ามันก็ต้องมีแบบ มันยุ่งอ่ะมันย้ายของแล้วแบบของมันก็แบบเต็มไปหมดต้องเก็บของต้องรื้อของต้องนู่นเป็น crazy week ของปอมากนะคะปอก็เลย เพิ่งได้มีโอกาสมานั่งทำวิดีโอให้เพื่อนๆคุยกับเพื่อนๆกันวันนี้เนาะก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ห่างหายกันไป 2-3 อาทิตย์นะตอนนี้ปอก็แบบ enjoy กับชีวิตปอนะคะ เพราะว่าเหมือนกับที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์เนี่ยก็แบบอากาศดีไม่ร้อนไปไม่หนาวไปฝนไม่ค่อยตกนะคะ เพราะว่าจากเวลลิงตันที่ปอมาเนี่ยฝนตกตลอดเวลาลูกเห็บตกอะไรเงี้ยหนาวมากที่นี่ก็แบบอุ่นขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ร้อนขนาดเมืองไทยนะ แล้วก็ที่ที่ปออยู่เนี่ยเดินไป5 นาทีก็ถึงทะเลแล้วปอก็เลยแบบ enjoy life มากๆเลยนะตอนนี้ชอบมาก ก็อัปเดตชีวิตกันไปแล้วนะมาเข้าเรื่องเป็น favorite video เลยดีกว่านะตอนนี้ข้างหน้าปอมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ประมาณ 11 ชิ้นที่จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะ ไม่รู้เยอะไปหรือเปล่า แต่ก็นะ อันนี้ที่ให้มาดูวันนี้คือแบบใช้แล้วชอบจริงๆ คือชอบมานานแล้วด้วย มาเริ่มกันด้วยกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มของพวกเครื่องสำอางเนาะ ชิ้นแรกนะคะที่ปอชอบก็คือตัวนี้ Revlon Color Stay Stay Makeup นะคะ เป็น Foundation ของ Revlon นะคะ หน้า มันจะเป็นเหมือนกับออกแนวเป็นรุ่นเดียวกับ Color Stay แต่ไม่ได้ full coverage ขนาด Color Stay แบบใช้ได้ทุกวันนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆสำหรับคนหน้ามัน แล้วก็ยังได้ coverage ที่โอเคอยู่ ใช้สำหรับทุกวันทั่วไปเนาะ สีที่ปอใช้คือสีเบอร์ 7 นะคะ Honey Beige และชิ้นต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ Maybelline Fit Me Concealer นะคะ ตัวนี้ปอจะชอบเอามาใช้ใต้ตาเนาะ หน้าตาจะแบบนี้ข้างในแบบนี้ วันที่แบบ everyday makeup look อย่างเงี้ยแบบว่าไม่ต้องแบบไฮไลท์มากหนักมาก ใช้กับตัวเนี้ยชอบใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้ปอใช้สี 20 Sand Sable นะคะ คือมันปกปิดดีแล้วก็ไม่หนักใต้ตาด้วยไม่ทำให้เกิดแบบริ้วรอยโชว์ขึ้นมาอะไรเงี้ยดีมากๆเลยตัวนี้ ชิ้นต่อไปกับเรื่องยังเกี่ยวกับเรื่อง base เรื่องหน้าอยู่นะก็คือตัวนี้แป้งเจ้านางนะคะ อันนี้คือใช้จริงๆทุกวันคือมันง่ายมันแบบว่าแค่แบบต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 บกับตัวเนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยใช้ด้วยกัน สามตัวเนี้ยใช้ด้วยกันคือลงรองพื้นใช่ไหมแล้วก็คอนซีลเลอร์ใต้ตากับสิว แล้วก็ตบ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 ด้วยแป้งเจ้านาง มันก็นั่นแหละแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะ <laughs> มันง่ายมากแถมแบบ อยู่รอดต่อทั้งวันทำให้หน้าไม่มันด้วยเพราะปอเป็นคนหน้ามันเนาะ ถัดไปคือลิปสติกที่ปอใช้เยอะมากๆเลยนะสำหรับเดือนนี้คือตัวนี้ NYX Lingerie สี Exotic นะคะ ปอจะชอบใช้แบบไม่ได้ใช้เอามาทาแบบ ไม่ได้ใช้มาทาปื้ดๆอย่างนี้นะปอจะแบบว่ามาทาที่ฝ่ามือก่อนแล้วก็เอานิ้วเนี่ยแตะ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 แบบให้ขอบมันเบลอๆอ่ะไม่ได้แบบทาแบบว่าโบทั้งปากแค่แบบมาแตะแตะแตะมันก็เป็นแบบว่าเบาๆทุกวันเนี่ยสามตัวเนี้ย ใช้ด้วยกัน <laughs> ใช้ด้วยกันหมดสามตัวเนี้ย นะคะและชิ้นต่อไปคือมาสคาร่านะคะของนานินะ Microcara มันเล็กมากเลยอะหัวมันเล็กดีปอชอบที่หัวมันเล็ก เพราะว่าปอเป็นคนตาเล็ก เวลาแบบว่าใช้ให้มันเล็กๆ มันจะซ่อแซงเข้าไป ในขนตาดีเนาะทำให้ขนตาเด้ง แล้วก็แบบปอเป็นคนชอบปัดขนตาล่างด้วยตัวนี้มันก็ดีสำหรับขนตาล่างเลยเนาะ ชอบมากตัวนี้ แถมกันน้ำได้ดีด้วย ชิ้นต่อไปนะคะเป็น eyeshadow base เนาะปอชอบตัวนี้ Maybelline Colour Tattoo นะคะสี Bad Bad to the bronze อะ หน้าตา มันก็เป็นแค่สีบรอนซ์บรอนซ์อะ everyday ง่ายๆ มาปืดๆทาทีเดียวก็จบแล้ว ประมาณนี้เนาะ มันเป็น eyeshadow primer ให้ด้วยอะ่ะ มันเหมือนกับในตัวเดียวเป็นแบบมีสีด้วยแล้วก็เป็น primer ด้วยเนาะ แล้วชิ้นต่อไปเป็น eyeshadow palette นะคะของ NYX นะ ตัวนี้ Love in Paris Palette จะใช้คู่กับตัว Maybelline Color Tattoo เนี่ยแหละ ก็คือใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ปอจะชอบใช้สีนี้ อันนี้คือที่แต่งตาวันนี้เลยนะ จะชอบใช้สีนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตาแล้วก็สีนี้ทาตรงเบ้าตาให้มันแบบเข้มขึ้นมานิดนึง ปอชอบที่มันแบบว่ามีทั้งสีนูดสีไฮไลท์ สีอ่อน สีเข้มมันแบบแค่ palette เดียวมันจบอะมันง่ายอะ ก็นะชอบตัวนี้เนาะ นี่จบไป แล้วก็ มีอะไรกันอ๋ออย่างสุดท้ายที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะที่ปอชอบลิปมันของเภสัชนะคะ ตัวนี้มันดีมากเลยแล้วมันราคาแค่ไม่กี่บาทแบบซื้อตามร้านขายยาทั่วไป ตอนเด็กๆปอเคย ดมกลิ่นแล้วปอเคยแบบไม่ชอบกลิ่นเลยมันเหมือนกับกลิ่นแบบสังเคราะห์ยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้พอดมแล้วแบบ มันหอมอะ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนกลิ่นหรือว่าเราเปลี่ยนใจนะอาจจะเป็นเพราะปอเปลี่ยนใจหรือเปล่าแต่มันหอมทาแล้วมันจะมีแบบว่ารู้สึกว่าปากอมชมพูมากขึ้นอะไรเพราะว่าปอแอบเป็นคนที่ปากคล้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบอาบแดดบ่อย อาบแดดเสร็จมันก็ดำมันก็แบบทำให้ปากคล้ำนะแล้วถ้าเกิดไม่ทา SPF ที่ปากเนาะก็ชอบตัวนี้นะคะ มัน moisturize lip ดี แล้วก็ราคาไม่แพงแถมกลิ่นดีด้วยกลิ่นหอมด้วย ชอบอะ พอ แล้วหมวดหมู่ต่อไปเป็นหมวดหมู่ของแฟชั่นนะคะ เป็นแบบว่าแฟชั่น item ที่ปอชอบอะไรประมาณนี้ ชิ้นแรกนะคะก็คือตัวนี้นะ เป็นแว่นที่ปอใส่ใน thumbnail แต่งหน้าไปมหาลัยสไตล์ฝรั่งอะไรสักอย่าง มันเป็นแว่นที่แบบ ใส่ทำไมก็ไม่รู้ แต่ปอว่ามันดูแบบ ใส่แล้วมันดูอะไรอะ่ะ มันดูแบบดูมีอะไร แล้วปอชอบที่มันขอบทองด้วยเพราะปอเป็นคนชอบสีทองนะ อันนี้ไม่ใช่แว่นสายตานะคะเป็นแค่แบบใส่เฉยๆอ่ะ ใส่ให้อยากอินดี้แล้ว <laughs> ก็นะคะ เดี๋ยวปอจะลิงก์ที่ซื้อ แว่นตัวนี้ไว้ให้นะปอซื้อมาจาก eBay ราคาถูกมากไม่ถึง100กว่าบาทด้วยซ้ำหรือไม่ถึง200อ่ะ เดี๋ยวจะลิงก์ให้ตรง description box ข้างล่างนะคะ ก็นะ ชอบ แล้วแฟชั่น item ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น choker นะ เป็นสร้อยคอ เป็นเหมือนกับคล้ายๆแบบลูกไม้ป่ะหรือว่าโครเชต์ที่แบบเขาถักเอาอะปอใส่แล้วปอ Snapchat เห็นเพื่อนๆถามเข้ามาอยู่เกี่ยวกับ choker ตัวนี้นะ มันแบบสีดำปอว่ามันดูแบบว่าเรียบแต่ มันดูแบบมีอะไรมีอะไรอีกแล้วไม่รู้จะอธิบายไง ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณเนี้ย มันดูแบบ ปอชอบที่แบบมันดูเรียบดีแล้วแต่ก็แบบถ้าเกิดว่าไป match กับเสื้อสีขาวหรือแบบเสื้อสีดำอะไรมันจะทำให้ outfit ที่ธรรมดาธรรมดาดูไม่ธรรมดาอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ปอชอบสำหรับ choker นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันสไตล์กับได้หลายอย่างทำให้เราดูพยายามที่จะแต่งตัวมากขึ้นถึงแม้เราไม่ได้พยายามอะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะ และ favorite ชิ้นสุดท้ายของปอนะก็คืออันนี้ เคสไอโฟน คนจะถามว่าเคส iPhone มีอะไรพิเศษยังไง เคส iPhone นี้มีอะไรพิเศษนะ เคส iPhone นี้มันมีไฟอะ <laughs> มันเปิดไฟได้อะประเด็นคือที่ปอชอบคือ ถ้าเกิดใครตามแฟชั่นฝรั่งหรือว่าตาม Instagram พวกแบบฝรั่งใน IG อะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยนี่คือฮิตมากๆ มันคือ Selfie iPhone case นะคะคือว่าถ้าเกิดเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมแต่เราอยู่ในที่มืดเราก็แค่เปิดไฟเหมือนกับแทนที่จะแบบ ขอให้เพื่อนเปิดแฟลชให้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีแบบเป็นไฟส่วนตัวถ่ายเซลฟี่ได้ตลอดเวลา <laughs> มันตลกว่ะแต่ปอชอบมันเหมือนกับมันทำให้ถ่ายรูปสวยขึ้นหน้าเนียนขึ้นหน้าดูแบบว่า มีฉ่ำมันดูไฮไลท์ contour คือแบบทำถ่ายแล้วมันดูดีกว่าใช้กล้องหน้าปกติอะค่ะ แล้วแถมสมมติว่าเราไปไหนตอนกลางคืนใช่ป่ะแล้วเหมือนกับมองไม่เห็นทางเนี่ยแค่เปิดกดปุ่มมันก็เปิดแล้วอะมันเร็วกว่าการเปิดแฟลชอะมันเร็วกว่าการเปิดแฟลช iPhone ที่แบบต้องนั่งสไลด์ขึ้นมาแล้วกดอะปอก็แค่แบบกดแล้วก็แบบหาแบบเฮ้ยไปไหนอะไรเงี้ยคือมันดีแล้วแถม มันหรี่ไฟได้ ปรับไฟแรงไม่แรงแล้วก็กดให้มันแรงขึ้น อันนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยสว่างค่ะ เพราะว่า ไฟปอที่มีอยู่มันแรง แต่ที่จริงอะ มันสว่างมาก คือแบบใช้อ่านหนังสือตอนกลางคืนได้ประมาณเนี้ย ก็ชอบนะคะตัวนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวปอจะลิงก์เว็บเพจของเขาไว้ให้ตรง description box ข้างล่างนะคะเผื่อจะได้ไปซื้อกันเนาะ มันเป็นเทรนด์ที่อเมริกามาตั้งนานแล้ว แต่มันยังไม่ค่อยเข้าไทยนะ ก็เนี่ยมันเดี๋ยวมันก็คงจะเข้ามาแล้วแหละ เป็น selfie case นะ แล้วสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวกลางคืนไปผับอะไรเงี้ยมันแค่แบบ มันง่ายที่จะถ่ายรูปอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นไหมกระพริบได้เลย เฮ้ยก็จบกันไปแล้วนะคะวิดีโอ August Favorite ของปอนะคะปอก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบกันเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นวิดีโอ Favorite ของปออันแรกเนาะปอคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะปอก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะคิดถึงปอเหมือนกันเนาะ ปอคิดถึงที่จะแบบมานั่งคุยกันแบบเนี้ยหรือว่าถึงแม้ปอคุยกับกล้องคนเดียวแต่ปอรู้ว่าเพื่อนๆกำลังฟังอยู่ถือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้ปอทำ favorite ออกมาทุกเดือนเนาะก็กดไลค์ thumbs up ให้ปอด้วยนะ แล้วถ้าเกิดคนไหนมีคำถามก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใน channel ปอและยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ ปุ่มสีแดงเขียนว่า subscribe กดเลย แล้วเราก็จะได้มาเจอกันอีกมาคุยกันมาพูดคุยกันอีกเนาะวันนี้ปอไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย